เอาลงก่อนก่อนเลย
สวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีพี่น้องแฟนช่องของทวีคนเดิมสุขขู่ทุกคน พบพ่อกับผมทวีคนเดิมอยู่ทางบ้านอาจารย์สมหวังพี่น้องติดตามตัวดีโค้งสุดท้ายครับให้ชุดเดียวโค้งเดียวพี่น้อง นะครับมีตัวเน้นตัวฟันให้พร้อมงวดนี้อาจารย์สมหวังว่าแตกแท้ละงวดนี้แล้วก็มั่นใจน้ำพี่น้องนะครับเป็นเลขสูตรเลขวันนะครับเพิ่นให้มาหน่อยๆชุดหน่อยๆห่างพี่น้องติดตามเบิ่งติดตามชมให้กำลังแก่อาจารย์สมหวังน้ำพี่น้องให้กำลังแก่ช่างช่องทวีคนเดิมน้ำได้พี่น้องเด้อ หากกันแพ้กันพี่น้องจะทิมจะป่าช่องน้อยๆทวีคนเดิมไว้ข้างทางผู้เดียวพี่น้อง นะครับเอามือนี้นะครับมือวันที่24แล้วพี่น้องนะครับใกล้จะบุญขอสากแล้วนะครับเลยถือโอกาสลงฟันโค้งสุดท้ายสู่อาจารย์เลยพี่น้องติดตามโค้งท้ายเบิร์ดสู่หมองเลยพี่น้องเพราะว่าวันที่27 28 29แอดบอได้ลงตัวเลขเลยพี่น้องเด้อเพราะว่ายากนำบุญข้าวสากแล้วก็แอดต้องทำความสะอาดนะครับถาดนะมองที่เก็บดูกพ่อดูกแม่พี่น้องนะครับทำความสะอาดทุกปีพี่น้องนะครับขาดบ่ได้ นะครับขาดบอกพี่บอกน้องสุขคู่สุขคนนะครับบางเที่ยก็จะลงมือละคลิป2คลิปนะครับแต่สิบ่เต็มที่นะครับมื้อนี้ก็สิเก็บทางสารคามทาง ขอนแก่นเก็บคลิปอาจารย์สมหวังเก็บคลิปอาจารย์แดงนะครับเก็บไปเรื่อยทั้งอาจารย์ต้อยเกต้อยคนดวงแห้งกับพ่อสมศักดิ์แล้วก็บ้านหนองกุ้งน้อยกับบ้าน ดอนตูมนะครับพี่น้องเก็บหลายๆหม่องไปทอนกันแล้วก็จะอวยขึ้นกับอำเภอชุมแพ นะครับเอาเข่าในทองเลี้ยงกันพี่น้องติดตามอาจารย์สมหวังเพิ่นนั่งฐานนั่งรออยู่พี่น้องนะครับเพิ่นก็ดีดีนะครับคำมืดเปิดตาเพิ่นก็ขี่รถมาให้ตัวเลขแนวทางสูงวัดพี่น้องนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ถือแน่บ่ถือแน่ก็อย่าว่ากันเด้อ
ครับผม
คนมักเลขเป็นที่ละ
ครับ
แล้วคำขึ้นกับเบิ้งแต่เลขแต่เบอร์อยู่หัน
ครับ
แม่บ้านจมแล้วบ้าเลขแล้ว <laughs> แต่คนมักเนาะ
<laughs> บ้านจม บ้านจมว่าบ้าเรียกดิ
แม่น
เอา
เอาคนมักกับแบ่งปันกันไปละ
ครับ
คันถือก็ ดีอยู่หรอกคันบ่ถือก็เอาไหม
บ่ถือจะเฝ้าด่ากันเนาะ
อย่าเฝ้าด่ากัน
ครับเป็นสูตรคำนวณ
มันก็สิมีมือไปมือนี่แหละแม่ก็สิหมานไปเรื่อยๆแหละแม่เนาะ
ครับ
ก็บ่มีหยังหลายหรอกเอาเว้าส่ำนี้ล่ะ
ครับผม
<laughs>
อาจารย์ก็น้อยหน่อยได้พี่น้องนะครับเวลากะ8 นาทีก็โดนเตืออยู่พี่น้องนะครับ
เพราะว่าผู้มักวิ่งก็วิ่ง0กับ1นั่นละ
งวดนี้บอกอาจารย์
ครับงวดนี้ละ
0 กับ 1มาแน่นอนบ่ครับ
แม่น มาแน่นอนล่ะ
อาจารย์มั่นใจอยู่เนาะ
ครับพอเด็กน้อยมันมากวนอยู่เท่าอยู่ไหม ห่วย เอานี่ละ 100% โลด
ครับ
0กับ1เนี่ย
ครับ0 กับ 1เนี่ย
ครับ
โอ้ของอาจารย์สมหวังมา0 กับ 1เรื่องก่อนดิพี่น้องชุดเดียวห่างชุดเดียวโค้งเดียวพี่น้องนะครับโค้งเดียว
โค้งเดียวให้โค้งเดียว
นะครับ
หลายโค้งหลายปวดหัวตัว
ครับพี่น้องสิเรียกว่าถึงเนาะ
แมนเอาโค้งเดียวไปเลยจ้าจ้าไปโลด
โค้งเดียวแตกเลยว่ะอาจารย์
ถือก็คือถือ แมน
เอาพี่น้องโค้งเดียวแตกอาจารย์สมหวังมั่นใจ1,000,000%ได้พี่น้องงวดนี้จังได้ก็ถือจังได้ก็เข่าพี่น้องนะครับเรียกเพิ่นว่าพี่น้องเนาะเอา หลังจากฟังเสียงอาจารย์แล้วบัดนี้เขาจะได้ฟังเบิ่งตัวเลขนำกัน
ตัวเลขเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผม
เอาไปได้เอาหันหลังสิหันหน้าใส่สิ
อาจารย์เว้าเลยอาจารย์เว้าก็ได้เว้าก่อน
เอาบอกก่อนนั่นวะ ก็มี
เลขของอาจารย์
042
ครับผม
581
ครับ
01
ครับ
02
ครับ
04
ครับผม
42
ครับผม
51
ครับผม
81
ครับผม
58
ครับผม
ครับ ให้วิ่งกับ0กับ1นั่นละ
ศูนย์เน้นก็คือ0กับ1
ครับ
หาคู่ใส่เอาเป็นผู้บ่มักได้นี่แม่นบ่
หาคู่ใส่เอาแมนแมน จับอันนี้ละหาจับใส่เอา
ครับ
ผู้มักนะ
ครับผม
ก็บ่มีหยังหลายดอกมือนี้
ตัวเน้นของอาจารย์ตัวใดงวดเนี่ยครับผม
02ครับ
เม็ดเดียวบ่
เม็ดเดียวเลย02
เม็ดเดียวเลย
ตัวร่องกันมัน04ละ
ตัวรอง04
ครับ
โอ้ เอาคัดเน้นเรื่องบ่ครับอาจารย์เนี่ย
คัดเน้นคักแล้ว
ครับเน้นแล้วจังมาปล่อยสูตรเดียวเลย
แมนว่ามันมากคักแล้ว
ครับ อาจารย์สมหวังนี่โค้งเดียวสูตรเดียวได้พี่น้องเด้อบ่มีหลายโค้งพี่น้องนะครับเพิ่นคั
บ่หลายโค้งมันปวดหัวจ้ะ
ดร่วมกันเบิดแล้วเลยเอามาสรุปสูตรเดียวเลยพี่น้องนะครับบอกสู่พี่น้องฟังพี่น้องมักคอยจัดพี่น้องขัดคอยผ่านเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ มื้อนี้ก็ส่งเว้าบ่คล่องดอกมื้อนี้
ครับ
เมื่อย
เมื่อยแอดก็คือกันพี่น้องต่างคนต่างเมื่อย
เออ
นะครับมื้อนี้ก็ผมก็บ่ทันได้กินข้าวที่พี่น้องเดินทางมาเว้ากับอาจารย์แดงว่าเมื่อยหลายอาจารย์แดงก็จะหาข้าวไว้กินก็เลยบอกว่าบ่ทันกินดอกนะมื้อนี้ก็เลยถือโอกาสลงเลขของอาจารย์สมหวังให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันโค้งสุดท้ายมาอาจารย์ยกมาให้เบิ่งบัตรซุมเฮาบัตร นะถ่ายคลิปแล้ว
เนี่ยเบิ่งเอาบัดนี้
ครับเอามาเดี๋ยวพี่น้องนะครับที่ให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขกันตัวใหญ่ๆบางคนก็สิว่าบ่เห็นพี่น้อง1 ตุลาคมเห็นอยู่ครับ1
เห็นบ่เนี่ย
ตุลาคม 2566ได้พี่น้องนะครับอาจารย์สมหวังโค้งสุดท้ายพี่น้องวิ่งข้างบนข้างล่างก็คือ0กับ1พี่น้องตัวแดงจึงครึ่งนะครับฟัน0กับ1เด้อพี่น้องเด้อ มาแน่นอนพี่น้องล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแอดทวีคนเดิมกับมักคือกันพี่น้องเข้าตากรรมการอยู่นะครับ3ตัวคือ4 042พี่น้อง042แล้วก็581 581พี่น้องนะครับแล้วก็01แล้วก็02แล้วก็04แล้วก็42 51แล้วก็81แล้วก็85ได้พี่น้องเด้อนี่คือเลข7ชุด7หางสลับ2ตัวพี่น้องนะครับซื้อบนซื้อล่างพี่น้องนะครับซื้อเลขกลับไปนำได้พี่น้องเด้อตัวเน้น สุดๆมากสุดๆคือของอาจารย์สมหวังนี่ก็คือ02เม็ดเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ตัวรองก็คือ04ได้พี่น้องเด้อนะครับตัวรองคือ04ตัวเน้นคือ02นะครับมักคอยจัดขัดคอยผ่านพี่น้องแคปหน้าจอไว้นำ วันนี้มีความมั่นใจ หลายไปเลยครับอาจารย์
เอา100%หลด
ร้อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับอร่อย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 เออเอา
ครับผมว่าจะว่าล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ไหม
<laughs>
มันต้องหลายคนเนาะอาจารย์เนาะ
เนี่ยเพิ่นว่ามันหลายเอาร้อยนี่ละค่อยเป็นค่อยไป
เอา ครับ 100% ครับอาจารย์สมหวังเพื่อนฟันให้0220ได้พี่น้องเด้อนะครับเอาถ่ายคลิปแล้วขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง
เอา งวดนี้ก็เอาแก้มือตัวงวดลงหันมันบ่เข้าเด้เข้า
ครับ
แต่เลขวิ่งเด้
งวดเรื่องหัน
แม่น
ครับเอางวดนี้เอาเข่าเต็มๆ
จับคู่ว่าติดนี่
ครับ งวดนี้ขอให้เข่าตรงๆ
เอางวดนี้ละ ครับ
ครับสำหรับ
ขอให้แตกปังๆละพอได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่น
บุญก่อสร้างเนาะอาจารย์เนาะ
บุญก่อสร้างพอได้
โอ้สาธุให้ได้เข่าเฮ็ดบุญก่อสร้างเนี่ย
ไปซื้อสังสอกสังฆทานเฮ็ดบุญตัว
ครับ
ออกพรรษาแน่ได้สังฆทานไปนี่ก็ได้ต่อไปอีกออกพรรษาก็อีกงวดนึงเนี่ย
ครับ ครับ
นั่นล่ะ
สุขให้มันเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอา
วันนี้ก็สิขอให้แตกสามตัวพุ่นละเนี่ยจังสิมีชื่อเสียงตัว
ครับหางสีมีคือซื้ออย่างก็อาจารย์แดงเนาะ
แม่นแม่น
โอ้อาจารย์แดงไปไกลได้ตีตัวออกห่างแล้วเด้
อาจารย์แดงไปไกลเลยดิ
ตีตัวออกห่างแล้วพี่น้อง
อันนี้ว่าเดี๋ยวไปใส่แล้วหมูอยู่นี่
ครับ อาจารย์โกยพระจีหลังเสียงแล้วบ่
อาจารย์โกยก็แจ้งแล้ว
เอานะครับหวังว่าอาจารย์สมหวังคงจะปังคงจะแตกได้พี่น้องเด้องวดนี้นะครับเอาสลับเลขแนวทางของอาจารย์สมหวังเพิ่นก็ให้เท่านี้ล่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับมักคอยจัดขัดคอยพางแนวทางเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญให้กับพี่กับน้องเพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์สมหวังหลายๆสำหรับแนวทางงวดนี้ที่ให้ทั้งช่องทวีคนเดิมได้มาถ่ายทำครับตัวเลขเด็ดๆดังๆนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ มันมาเฮงๆ
ครับ ครับผมสาธุอาจารย์
ก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานไปน้ำเขาตัว
ครับผม เอาพี่น้องนะครับสัมภาษณ์อาจารย์เป็นที่เรียบร้อยนี่คือ1 ตุลาคม 2566นะครับอาจารย์สมหวังโค้งสุดท้ายรับวิ่งบนวิ่งล่าง0กับ1นะครับฟัน0กับ1ได้พี่น้องมาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ4 0 4 2 0 4 2 5 8 1 5 8 1 0 1 0 2 0 4 4 2 5 1 8 1และ58ได้พี่น้องเด้อเน้นที่02เม็ดเดียวแข็งๆตัวรองก็คือ04พี่น้องนะครับมักคอยจัดขัดคอยพานขอบคุณนะครับอาจารย์สมหวังหลายจะให้แนวทางทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมนะครับขอบคุณ FC ทั้งไก่ทั้งไก่ขอบคุณทุกไลทุกแค่ทุกคนและแรงใจที่เขามาเบิงมาชมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังของทวีคนเดิมสู่คู่ทุกคนพี่น้องสวัสดีครับ
เรียบร้อย